ผัดข้าวผัดอีกแล้วจะฟ้าวเบื่อแล้วพี่น้อง <laughs> งามนี่งาม คะน้าหลาย อืม คะน้าเยอะ
สั่งแต่ยามอั่นเราผัดมันจะมาบีบสิใส่ให้มันแซ่บจั่งซี้แหม ถ่ายก็ถ่ายไปโลด บ่มีบักเขือเทศก็บ่ใส่
ของเราบ่ทันได้สุก ยามซื้อกินแพงแพงพี่น้อง เคยเทศก็ได้สี่หน่วยสิบบาท ลูกน้อยน้อยหนึ่ง
ใส่ไป
ก็หาของเราสุกว่าซั้นเอ้ย ถุงละพายสี่สิบบาท โพดโพ ของฮั้วของสวนเราถูก เวลาเราไปซื้อเขากินแพงแพง โอ๊ย เฮ็ดแต่พอได้กินก็เอาละ งานเกษตรเนี่ย เอาให้พอครอบครัวเจ้าของก็พอแล้ว
ชิมก่อน มันตะหลิวอันเดียวมันต้องสอง ชิมก่อน ชิมก่อน คิดว่าน่าจะจาง จือลือ
ใส่ภูเขาใส่เกลือผิว บ่เห็นแม่ใหญ่อิหยังก็จักกี้เลา ดังดังยาย เลาผัดข้าวเลาสิเอาแต่เกลือกับ นี่ใส่ก่อนแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะแล้วก็ผิวน้ำตาล อืม ใส่เข้าไปผัดหม้อใหญ่
กระทะบักใหญ่เนาะ เดี๋ยวเอาซีอิ๊วดำ
กับข้าวหลายหลายพี่น้องหลายสิ่งหลายอย่าง
ซีอิ๊วดำ แต่ก็อยาก อยากอันนี้ แป๊บหนึ่ง
เทิงเฮ็ดไปวัดไปวานำ เทิงเฮ็ดให้คนกิน เต็มไปหมดเอ้ย
เอา
เอาเลือก เอา อืมทอดไข่
ใส่ไข่
อืม ซื้อใหม่ใหม่จักหน่อยมันจั่งหอม ต้มกระทะ อืม ทำน้ำพริกน้ำปลาเข้าไป กินร้อนร้อน เข้าท่าอยู่เดะ <chuckles>
พอแล้วนี่ พอแล้วพอแล้ว
อืม
ผู้ใดบ่นั่นหยังค่อยเอา ใส่จานเอา ใส่ไปเลยอันนี้เยอะ เฮียนเฮาหลาย พอแล้ว อึ๊บ
เรียบร้อย ควนฉุย ๆ น่ากินจังเลย
กินข้าวดีกว่า